ถ้ามันเต็มน้องก็สิกดบอกไอ้พยาบาลมาเบิ่ง
โอ้แสดงว่ามื้อหนึ่งนี่ว่าจะต้อง มื้อหนึ่งตอนเช้าหาค่ำนี่ต้องสองเต้าเนาะ
โดย
สองเต้า
น่าสิสามก็ได้เพราะว่าแต่เห็นน้องเห็นเข้าไปนั้นช่วงเที่ยงกับช่วงค่ำน่ะเพิ่นสิมาไอ้เปลี่ยนให้ตลอด
น้ำมันเป็นน้ำ
เพิ่นก็สิมาเทออก
ของเสียพี่น้องไหลออกเป็นน้ำเลือดไหลออกสองเต้าเลยเด้ข้างละเต้าพี่น้องเอาซ้ายใส่บ่แม่นแต่ว่าเต้าเดียวสองข้างเลยเจาะ
โดย
เอาน้ำยาน้ำไหลเลือดไหลออกมาระบายของเสียออกเบิดมื้อเบิดเว็น เออสาวกึมว่ะเก่งอะไรพี่น้อง เคยหากับกูเคียคนป่วยไปนักๆคือน้องพิมพ์นี่แหละแบบเพิ่นดูแลจังใดเฮ็ดจังใดฮะก็เคยเห็นได้ข่อยนะแต่กี้เห็นอยู่แบบเบาๆเนาะแบบ คือจังเคยอันพาสาวดาวไปผ่าตัดนี่ใส่ติ่งบ่ ผ่าอันช็อกโกแลตชีสกะ ผ่าอะไรเพิ่นก็แหย่แต่ทรงเพิ่นบ่ได้แหย่อันนี้เด้บ่ได้แหย่อันใส่น้ำเต้าเข้าไปในอัน
โดย
ข้างๆนี่
โดย
แต่ของ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องเสากึม ใจสว่างคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็นั่งกินข้าวแล้วก็สิมานั่งอยู่ทางหลังห้องอาหารพี่น้องไอ้ชั้น2ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะเผื่อมี FC อยากเบิ่งเนาะ พอดีมีเอื้อยฮักเพิ่นโทรมาแต่ เอียงก่อกำแพงเพชรบ่พี่ช่างก่อคันว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหน่อยเนาะเว้นนี่โทรมาเรื่องน้องพิมพ์ เพิ่นแนะนำวิธีการดูแลน้องพิมพ์เนาะ กำแพงเพชรบ่พี่ช่างก็ยังแถวๆอัน จื้อบ่ได้อีแล้วบาดหันโอ้เนาะ ประมาณนี้แหละ ให้เบิ่งก่อนฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่สบายดีอีกรอบหนึ่ง สไลด์เพิ่นไว้ให้ข่อยออกกล้องน้ำอายเพิ่น
เกินเนาะ
ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกรอบหนึ่งกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจเซากึมเนี่ยพี่น้อยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจที่สำคัญเนาะที่เราจะมีแรงผลักดัน ต่อสู้อยู่กับน้องพิมพ์จนกว่าน้องพิมพ์จะหายดีเป็นปกติพี่น้องเว้ย เพราะว่าเราอยู่นี่ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ถ้าเฮามีวิวเนาะเซากึมกับมีรายได้นะเซาไล รายได้ก็คือมีในช่อง YouTube แหละช่วงนี้ที่เฮามาถ่ายคลิปนะ ทางอื่นก็แม่นเราบ่มีเลยพี่น้องเว้ย เพราะว่าเงินขากินขายากะผู้ใหญ่ให้มาซื้อกินเฮาจังซื้อกินเนาะ เงินส่วนใดเป็นของน้องพิมพ์ก็ไว้ให้น้องพิมพ์อย่างเดียว คือเฮาบ่ได้มาปนกัน บัดนี้
ซื้อของส่วนตัวให้น้องใส่ยังบ่ได้เอาเงินของไอ้ที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือมาอยู่ในรักษาแพทย์เนาะเอาเงินที่ว่าของ
แม่น เกิดมาก
มุมนี้ก็สิมืดเป็นจัง
เดี๋ยวว่า FC ฟังว่า อาการน้องพิมพ์เป็นแนวใดเนาะสไลเนาะ
โดย
อันเจ้าจะไปเยี่ยมเพิ่นมื้อนี้อาการเพิ่นเป็นแนวใดสไล
อาการก็ดีขึ้นอยู่ก็เพิ่นให้บำบัดไอ้หยัง เว้าก็บ่เป็นให้ออกกำลังกายขาอันนี้เพิ่นก็ย่อนแม่นเพิ่นก็ลุกนั่งแล้วก็ย่อนขาลงออกกำลังกาย
แข้งขาเนาะ
แล้วก็ก่อนสิออกมาก็เพิ่นบอกให้เซ็ตโตให้เพิ่น แล้วก็เปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนผ้าถุงให้ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้
แบบเพิ่นก็ทกแข้งทกขาขึ้นลงเนาะพี่น้อง แบบคล้ายๆว่า
ได้ เบิดแล้ว แต่ว่าแต่นั่งโดนบ่ได้เนาะ
เป็นหยังสาวพิมพ์
ก็ยังเจ็บแผลอยู่
แต่ว่าสาวกึมเฮ็ดแหละพี่น้องสาวกึมเปิดแผลเพิ่นพี่น้องเอ้ยพี่แผลอยู่พี่สิแผลพี่จนฮอดพี่บ่ฮอดพี่บ่สไลด์
แม่น
ฮอดพี่เนาะ
ยาวเลย
อ๋อพี่น้องเอ้ยโพดโพเนาะ มันจะพี่น้องเจอสาวกึมมาก น้ำมูกไหลพี่น้อง แผลยาวพี่น้องเอ้ย คือ FC เว้าแหละค่ะเราต้องใจเย็นๆเนาะสไลด์เนาะเพื่อว่าให้แผลหายจังซี่
โดย
พอกลับเมื่อก็ขอบคุณ FC ที่ให้คำแนะนำเนาะว่าเป็นแผลใหญ่
จ้ะ แม่น
เขาต้องใจเย็นๆ พอเขามาแล้วเขาก็ ให้อยู่ใกล้หมอเบิ่งแผลทุกมื้อทุกมื้อ
แม่น
ถ้าไปแล้วถ้าสมมุติว่ากลับมากับเมื่อก็สิลำบาก
แม่น
เนาะสไลด์
โดยก็ถ้าให้น้องเซาหายปกติพู้นล่ะเนาะจนกว่าหมอสิอนุญาตให้เมือเนาะเราก็ต้องเมือโดย
เนาะ แม่นๆเราก็บ่ได้เร่งดอก แต่เราก็อีตนคือว่าไงสบาย เห็นคนป่วยจมก็จมซื่อๆ เนาะเจ็บ
ช่วยบ่ได้
แม่นก็คือว่า
ช่วยได้แต่ให้กำลังใจน้อง
เข้าใจอยู่ว่าคน
มีแต่ว่าอดเอาเด้อเจ็บก็อดเอาจักสิให้ว่าจั่งใดเนาะก็ ขนาดเราเป็นคนธรรมดาเนาะเราก็ให้ว่าให้กำลังใจว่า เดี๋ยวก็สิเซาดอกสู้เอา
คือเวลาเจ้าเขาไปเช็ดทำความสะอาดโตเพิ่นเนาะ มื้อใดเพิ่นใจบ่ให้ใจโมโหเพิ่นใจร้ายเพิ่นเจ็บแผลเพิ่นก็หน้าก็หงุดหงิดเนาะ
เพิ่นก็บ่เว้านำ แม่น
คือสาวไลนี่ดูแลคนป่วยก็ เอาใจเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ร้อยเจ็บขาบ่ร้อยบีบขาให้เพิ่น
เออคันบีบแรงหลายก็ว่าอย่าบีบ
บีบ อืม
บ่ให้บีบมันเจ็บ
อืม
จับซื่อๆอันย้านเฮ็ดหยังก็ย้านผิดเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเจ็บอยู่หั้นน่ะ
อืม อืม
อืม
แต่สาวไลเพิ่นก็ดูแลน้องเพิ่นดีพี่น้องเอ้ยบีบขาบีบขา
ไอ้ อันนี้คือบ่ได้แม่นว่าเพิ่งจะดูแลเนาะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ไปดูแลน้องเพิ่นคือกันตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล
เออ เซากึมมีความรู้สึกแบบ เห็นเอื้อน้องเพิ่นฮักกันแพงกันแล้วว่าคู่น้องสาวเอื้อยคู่นี้ ฮักกันดูแลกันคือเอาง่ายเซากึมบ่ได้ย้องต่อหน้าเซาไลเนาะแบบ ขนาดเซากึมนี่แบบไปอยู่กับน้องสาวเนาะเพิ่นเคยผ่าตัดก็บ่ได้เคยไปจับไปบายดอก
บ่อันนี้บายจับทุกอย่าง
แบบ
ตั้งแต่ก่อนอยู่พู้นก็น้องอาบน้ำแล้วก็ไปใส่เสื้อใส่อิหยังให้ใส่เบิดเฮ็ดให้ทุกอย่างเนาะ
แต่ว่าตอนที่รักษาครั้งก่อนๆนี่ แผลนี่ใหญ่ส่ำนี้บ่เจ็บส่ำนี้บ่
บ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่เพราะว่าท้องมันน้อยๆหนึ่งเนาะก็
อืม
แผลก็น้อยอันนี้คือว่าท้องใหญ่เดะเอื้อยก็เช็ดตัวให้แล้วโอ้ยเอื้อยว่าป๊าดแผลก็เนาะใหญ่เนาะว่าซั้นท้องก็ยังยุ่ยอยู่เอ้ยเธอว่าโอ๊ยได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วว่าซั้นดีกว่าอันท้องใหญ่เพิ่นว่าส่ำนี้ก็โอเคแล้วเอื้อยก็เลย
เออ อืม อืม แต่กี้เนาะ แต่กี้
เดี๋ยวมันท้องยุบมันก็สิน้อยเข้านี่แหละมันคือกันกับคนคลอดลูกใหม่ๆเอื้อยก็ว่าท้องมันก็สิยุ่ยๆแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็แฟบเบิดแล้วล่ะท้องเนาะเหลือตั้งแต่ว่ารอให้มันหายดีกว่านี้มันก็สิยุบเข้าหน่อยหนึ่ง
แม่น มันยังบ่กระซับ อันแผลเพิ่นแต่กี้ปาดท้องมันที่ทางควงเนาะ ทางควงท้องน้อยแม่นบ่
นั่งตั้งคือกัน ผ่าตั้งคือกัน
ข้อยเห็นน้องสาวข่อย
แต่ว่าบ่ใหญ่
ผ่าข่อยไปสิได้ น้องสาวข่อยผ่าสิได้
แม่น ผ่าคลอด ผ่าคลอด เพิ่นสิผ่าขวาง
อ๋อ
ผู้น้อยๆ ก็สิผ่าขวาง อันนี้เพิ่นผ่าแนวตั้งเลย
เออ ผ่าคนละแบบเนาะ
แม่น ท้องมันไอ้นี่ มันใหญ่แน่เนาะ เพิ่นก็ว่าย้านเอาออกบ่เบิดหรือจั่งใดบุ เพิ่นก็ผ่าแนวตั้งเลย เพราะว่ามันใหญ่แฮง
เนาะ เข้าไปก็ยังแบบ อันน้ำที่ว่าอันระบายเลือดออกมาก็ยังหลายคือเก่าเนาะ สาวกึ่มก็ไปเบิ่งมื้อเช้านี่
มันก็คือสิว่าเป็นแผล เห็นบ่ ขนาดแผลเฮานะ มันยังออกเนาะ ไอ้น้ำมันน่ะ แผลน้อยๆ มันยังบีบออก เพื่อมันสิแห้งเนาะ
น้ำแบบน้ำระบายของเสียออกมาเลือดเนาะ
แม่น
แบบพี่น้องแบบบางคนเอาว่าเลือดมันซ้ำ อิหยังก็เอิ้นว่า แบบบางคนแบบว่ารถตำบ้านเฮาเนาะ เขาบ่ได้ผ่าออกเด้
แผล
บ่แม่น ไปเลือดก้านสมอง เพราะฉะนั้นเลือดมันอยู่ในเนาะ บ่ได้ระบายออก แบบคือน้อง
เอ้า เธอยังว่ายามหมอมาเฮ็ดอันแผลให้ เธอว่า คือกันกับเฮาน่ะขี้แพ้นี่ เพิ่นว่า เออ มันท้อง มันเป็นน้ำอยู่ข้างในพุ้น เพิ่นว่า แล้วก็เฮาก็เกร็งๆ ว่าแล้วเฮาก็เจ็บ แบบว่ามันระบมหรือมันอิหยังอยู่ข้างในเนาะ มันก็คือกันกับขี้แพ้เพิ่นว่า
เออ
คือน้ำจุงน้องจุงร้องอยู่ในท้อง
แบบน้ำยังเต็มอยู่เนาะ น้ำมันยังเต็มอยู่พี่น้อง แบบมันเป็น เฮาสังเกตเบิ่งท้องนี่ มันบ่แม่นแต่ว่าท้องใหญ่ มันอาจจะมีน้ำที่มันยังแบบ
แม่น
ถ้าว่าแผลมันบวมพี่น้อง
โดย
มันยังบ่แห้งเหี่ยวเขาเหี่ยวเขา มันสิจังสิกระชับเขาขึ้นมา
จนกว่าไอ้น้ำสิบ่มีในน้ำเต้า
น้ำแห้งเนาะ เออ แม่น
สิได้กลับบ้าน
น้ำเต้ามันสิไหลออก
แม่น
เจ้าว่าน้ำที่มันไหลออกมาในน้ำเต้านี่ เจ้าได้ถามน้องพิมพ์บ่ว่า มื้อหนึ่งมันเต็มเต้านี่ มื้อหนึ่งจักเต้า
แต่ไอ้ถ้าน้องเขาเข้าไปนี่เพิ่นก็สิมาเปลี่ยนช่วงเวลาเที่ยงเนาะ แล้วก็ตอนแลงเพิ่นก็สิมาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง
แสดง
ถ้ามันเต็มน้องก็สิกดบอกไอ้พยาบาลมาเบิ่ง
โอ้ แสดงว่ามื้อหนึ่งนี่ว่าจะต้อง มื้อหนึ่งตอนเช้าหาค่ำนี่ต้องสองเต้าเนาะ
โดย
สองเต้า
น่าสิสามก็ได้ เพราะว่าแต่เห็นน้องเห็นเข้าไปนั่น ช่วงเที่ยงกับช่วงค่ำน่ะเพิ่นสิมาไอ้เปลี่ยนให้ตลอด
น้ำมันเป็นน้ำ
ก็สิมาเทออก
ของเสียพี่น้องไหลออก เป็นน้ำเลือดไหลออก โดย สองเต้าเลยเด้ ข้างละเต้าพี่น้องเอาสายใส่ บ่แม่นแต่ว่าเต้าเดียว สองข้างเลยพี่ เจาะ เอาน้ำยา น้ำไหล เลือดไหลออกมา ระบายของเสียออกเบิดมื้อเบิดเว็น เออ สาวกึมว่ะ เก่งอีหลีพี่น้องเอ้ย เคยหากับคุกคีกับคนป่วยไปหนักๆ คือน้องพิมพ์นี่แหละ แบบเพิ่นดูแลจังใดเฮ็ดจังใด หาก็เคยเห็นได้ข่อยนะ แต่กี้เห็นอยู่แบบเบาๆ เนาะ แบบคือจังเคยอันพาสาวดาวไปผ่าตัดนี่ ไส้ติ่งบ่ ผ่าอันช็อกโกแลตซีสต์กะ ผ่าแล้วเพิ่นก็แหย่แต่ทรง เพิ่นบ่ได้แหย่อันนี้เด้ บ่ได้แหย่อันใส่น้ำเต้าเข้าไปในอัน
โดย
ข้างๆ นี่
โดย
แต่ของน้าสาวข่อยนี่แหย่ในคอ ປາດຄໍ ຄໍໃຫຍ່ໆ. ຖ້າລາວເອົາໄວ້ ລາວກໍຊິຄືນ້ອງພິມ ຫຼືວ່າຄືອັນເດັກນ້ອຍເປັນເນື້ອງອກຫັ້ນເດ ເຂົາກໍວ່າມັນກໍຊິຄ້ຳຄໍເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າບໍ່ຜ່າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ນ້າສາວຂ້ອຍປະມານສ່ຳໜ່ວຍໄຂ່ນີ້ ລາວກໍໄປຜ່າ
ອອກ.
ຕອນນັ້ນຜ່າຢູ່ອັນມຸກດາຫານຕັ້ງແຕ່ 10 ປີທີ່ແລ້ວນະ ກໍ 30,000 ບາດເດ້ພີ່ນ້ອງ 30,000 ບາດ ຜ່າຢູ່ໂຮງໝໍລັດ. ເພິ່ນກໍເກັ່ງຄືກັນອັນນັ້ນກະ ຫຼັງຈາກທີ່ຜ່າອອກແລ້ວ ນີ້ ພວກຜ່ານີ້ ເປັນຮອຍເລີຍ ເປັນຮອຍເລີຍ. ແລກໆລາວມາລາວກໍສຽວແບບລາວຫຼອນ ລາວມີແຕ່ຝັນແບບວ່າຄືຜ່າຄໍນະ ມັນແບບຄືຈັ່ງມັນ
ນ້ອງພິມຍັງວ່າຝັນຍາມໃດກໍໄດ້ແຕ່ຂີ່ແຕ່ລົດ ຂີ່ແຕ່ລົດ ເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍ ໂອ້ຍ ອັນຂວັນເຮົາຍັງໄປຢູ່ ແມ່ນ ເມືອບ້ານຈັ່ງຊິໄປຜູກແຂນເອົາວ່າ.
ຝັນຂີ່ແຕ່ລົດວ່າເພິ່ນນະ.
ຝັນວ່າແຕ່ຂີ່ແຕ່ລົດ. ແຕ່ມື້ອອກມາແລກເພິ່ນຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ເຮົານະຝັນວ່າຂີ່ລົດແລ້ວ ຕິດຕັ້ງແຕ່ໄຟແດງໄຟຂຽວ <laughs> ຂີ່ໄປໃນຕານັ້ນ ຫຼັບຕາໄປນີ້ເຫັນຕັ້ງແຕ່ໄຟແດງໄຟຂຽວ ຄືກັນກັບຂີ່ລົດຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ເພິ່ນວ່າ.
ລັກສະນະວ່າ
ແຕ່ກໍໄປເອີ້ນເອົາຢູ່ ຂວັນນະ ເອີ້ນເອົາຢູ່ຫ້ອງຜ່າຕັດກໍເອີ້ນມາແລ້ວ ຢູ່ຫ້ອງ ICU ກໍເອີ້ນມາຢູ່ ແຕ່ວ່າຂວັນເຮົາມັນລ່ອງລອຍຢູ່ເນາະຕອນນີ້ ເພາະວ່າ
ມັນຍັງບໍ່ນິ່ງເນາະ ຈິດເຮົາມັນຍັງບໍ່ນິ່ງ.
ເໝືອນກັບວ່າເຮົາຕາຍແລ້ວຟື້ນເນາະ. ແມ່ນ ຕາຍໄດ້ຊີວິດໃໝ່ເນາະ.
ໃສ່ຢາສະຫຼົບຫຼາຍຮອບເນາະ ວາງເລາະສາມສີ່ເທື່ອວາງເລີຍ ແຕ່ຂ້າມານີ້ເນາະ ສະໄລ.
ໂດຍ ເພື່ອວ່າໝໍເຮັດອີ່ຫຍັງນັ້ນຮູ້ເມື່ອເບິດ ເພິ່ນວ່າ ໄດ້ຍິນເບິດ ແຕ່ວ່າເຮົາມືນຕາບໍ່ໄດ້ຊື່ໆ.
ເກັ່ງເນາະ.
ເພິ່ນວ່າຮູ້ສຶກເບິດວ່າເຮັດອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າມັນແຄ່ວ່າມືນຕາບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ຫູນີ້ໄດ້ຍິນເບິດ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຫຼັບແລ້ວບໍ່ໄດ້ຍິນ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນເບິດ. ໂອ້ ສະແດງວ່າສະຕິເທີນີ້ແບບດີ. ແຕ່ບາງຄົນເພິ່ນວ່າອີ່ຫຍັງ ຫ້ວຍ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຮູ້ເມື່ອແລ້ວ.
ນ້ອງຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເມື່ອເດ້ ຄົນບໍ່ແຂງແຮງນ້ອງຂ້ອຍ.
ບໍ່ຮູ້ເມື່ອແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ສາວດາວນະ
ຈົນຢາເບິດ ສະຫຼົບໄອ້ເບິດ ຈັ່ງໄດ້ຮູ້ເມື່ອ.
ສາວດາວນັ້ນ ໝໍຜ່າຊັອກໂກແລັດຊີສນະ ເຈົ້າຟັງອອກມາເປັນເບິດມື້ກໍຍັງບໍ່ຕື່ນ ໝໍຈົນມາຮ້າຍວ່າ ເອົ້າ ເຈົ້າຕ້ອງພິກຄີງ ເພາະວ່າເຈົ້າບໍ່ລ່ວງແລ້ວ ມັນຊິອັນຕະລາຍວ່າ.
ແຕ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ ເຮົາໄປນະ ພິມ ເພິ່ນມືນຕາຂຶ້ນມາເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ ທີ່ວ່ານ້ອງງົມເບິ່ງໜ້າຜາກ ເພິ່ນມືນຕາຂຶ້ນມາເບິ່ງ ສາວຫຼາຍວ່າ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າໄປຈັບໜ້າຜາກນ້ອງ ແລ້ວນ້ອງອັນໄປຊຶກຖືກຕາບໍ່ ມັນມືນຕາເບິ່ງຂ້ອຍອີ່ຫຼີ ມັນຢັກຄິ້ວໃສ່ເນາະ. ເພິ່ນວ່າຮູ້ເມື່ອ ຮູ້ເມື່ອເບິດທຸກ ໝໍເອົາເຂົ້າຫ້ອງຜ່າຕັດເທົ່າໃດຮອບ ເຮົາກໍຮູ້ເມື່ອເບິດ.
ອັນມື້ວານນີ້ເດ້ເນາະ ອັນແຟນສາວກຶມໂທມານະ ເພິ່ນຍາກຢູ່ເຮືອນ ເພິ່ນວ່າ ຂ້າເຮັດວຽກເຮັດງານຜູ້ດຽວ ເພິ່ນມາແມ່ ເພິ່ນວ່າ ໃຫ້ຕູ້ສິດໄປ ຕູ້ສິດປ່ຽນແລ້ວເຈົ້າຈະໄປໄໝ ເພິ່ນວ່າ. ສາວກຶມເຂົ້າໄປມື້ວານນີ້ຕອນເຊົ້າ ສາວກຶມໄດ້ຖ່າຍຮູບອັນໝາກນ້ຳເຕົ້າເລືອດໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງສອງອັນ ໄດ້ຍັງຢູ່ສອງຂ້າງນີ້ ຊິໃຫ້ເມືອບໍ່ ເພິ່ນ ສາວກຶມລາວຫຍອກເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ແຕ່ຢ້ານເນາະ ເພິ່ນວ່າ ເຮີ້ຍ ແຕ່ຢ້ານແລ້ວເພິ່ນຊິກ້າຖິ້ມເມືອໂລດໆເລີຍວ່າ. ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງ ເຮົາຢູ່ນີ້ນະ ເຮົາກໍໄດ້ເວົ້າເລື່ອງຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ ແລ້ວກໍອັບເດດສູ່ FC ຟັງເນາະ ວ່າຍັງເປັນໜີ້ເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ເພື່ອວ່າ ຖ້າສົມມຸດວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າ FC ໃຈບຸນທ່ານໃດ ຢາກຊ່ອຍຊຳລະຄ່າຢານ້ອງພິມ ກະຍັງຮັບຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຕອນນີ້ໜີ້ຍັງເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດ?
200,000 270,000.
270,000 ເນາະ ໂດຍ ຍັງຄ້າງຢູ່ ແລ້ວກະ
ໂດຍ ມີປາຍມັນຢູ່ ແຕ່ຈຳບໍ່ໄດ້ ແຕ່ຈຳໄດ້ແຕ່ວ່າ 200,000
ບັດນີ້ເຮົາກໍຈັ່ງຊິຊຳລະອີກມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະສະນັ້ນສາວກຶມກໍກັບບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຕ້ອງອັບເດດເງິນຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ ຍອດຍັງເຫຼືອເທົ່າໃດເທົ່າໃດ ເພາະວ່າສາວໄລ ຖ້າເຮົາມີເງິນຫຼາຍ ເຮົາກໍບໍ່ໜັກໃຈດອກສາວໄລເອີຍ.
ແມ່ນ.
ຖ້າສົມມຸດເຮົາມີເງິນ ສົມມຸດວ່າຊະ 500,000 ບາດເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເງິນມັນຕິດລົບ ແລ້ວເຮົາຊິກັບເມືອກໍບໍ່ໄດ້ ຄືຂ້ອຍນີ້ຊິປະເຈົ້າໄປກໍບໍ່ໄດ້ ພາເສຍເຈົ້າຢູ່ກັບສາວພິມຜູ້ດຽວ ຫຼືກັບໃຜກໍຢ່າ ຊິຢູ່ກັບຕູ້ສິດກະສາວໄລລາວກະບໍ່ສະໜິດປານໃດ.
ແມ່ນ.
ກໍຊິບໍ່
ອີກຢ່າງເພິ່ນກໍເປັນຜູ້ຊາຍເນາະ. ແມ່ນ. ເຮົາກໍບໍ່ສະໜິດ ຄືເອື້ອຍຍັງວ່ານອນກໍນອນຫ້ອງດຽວກັນ. ແມ່ນ. ອີຫຍັງກໍມີຫຍັງເຮົາກໍປຶກສາກັນເນາະ.
ຄ້າຍວ່າມັນຢູ່ນຳກັນເກືອບເດືອນແລ້ວ ມັນສະໜິດກັນແລ້ວ ມີຫຍັງເຮົາກໍເວົ້າກັນໄດ້ເບິດ ແລ້ວເຮົາຊິປະເພິ່ນໄປ ເຮົາກໍອີ່ຕົນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍບອກວ່າ ເຮັດໃຫ້ມັນສຸດມັນເຖິງຊະ ວ່າອົດເອົາຢູ່ສາກ່ອນ ວ່າກະເທີນເຮັດບຸນຊ່ວຍເຫຼືອ ກໍເຮັດໃຫ້ມັນດີມັນເຊົາ ເຮົາກໍຊິໄດ້ບຸນ ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍ ວ່າຊີ້ນະ. ກໍເລີຍເວົ້າກັບຄອບຄົວ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ວ່າອົດຢູ່ໄປ. ເຮົາກໍຖາມວ່າສາວກຶ້ມຫາ ແລະ ມາແລກໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປັບບໍ່ໄດ້ເດ້ ຄືມັນອຶດອັດ ມັນຍັງ ມີແຕ່ລົດຕະລາຕາລາຍເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍ່າງ
ເນາະ.
ຄັນເຂົ້າມາພີ້ກໍຄົນຫຼາຍເນາະ ໂອ້ ກໍຍັງ ໂອ້ຍ ມື້ໃດເດ້ຊິໄດ້ເມືອເດ້.
ຄິດວ່າອັນມາຢູ່ໂຮງບານນີ້ເກືອບເດືອນໜຶ່ງນີ້ ບໍ່ໄດ້ເລາະ ບໍ່ໄດ້ທົ່ວ ມັນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລາະບໍ່ໄດ້ທົ່ວເນາະ ສາວໄລເນາະ. ແມ່ນ. ຍັງຢູ່ແຕ່ບໍລິເວນແຖວນີ້ຄືເກົ່າ ຢູ່ຫ້ອງຜ່າຕັດ ແລ້ວກໍຢູ່ແຖວໝ່ອງກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍຢູ່ຫ້ອງສຸກເສີນເທົ່ານັ້ນ. ພຸ້ນ ເບື້ອງ
ກໍໄປຫໍກັນລະຍາເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ່ອນນ້ອງໄປພັກ ໄອ້ຫ້ອງ ICU ເນາະ ເທົ່ານັ້ນ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຢູ່ເບື້ອງພຸ້ນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເລາະ ມັນໄກ ມັນກວ້າງ.
ເຫັນແຕ່ເພິ່ນບອກວ່າອີຫຍັງຮ້ານອາຫານ ຮ້ານຢູ່ແຖວນັ້ນມີຄົກ ມີອີຫຍັງ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປສ່ອງເບິ່ງເນາະ.
ຄືຢູ່ໂຮງບານນີ້ມີຮ້ານອາຫານບັກຫຼາຍໝ່ອງເນາະ ມັນໃຫຍ່ ມັນກວ້າງ.
ແມ່ນ.
ໃຜເປັນ
ແມ່ ມື້ແລກທີ່ນ້ອງເຂົ້າມາໂຮງພະຍາບານແຮງ ໝໍໂທນຳແດ່ກໍຟ້າວແລ່ນ ໝໍວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງຟ້າວປານນັ້ນກໍໄດ້ ກິນເຂົ້າສາກ່ອນ <laughs> ກໍຄິດຢາກຮູ້ ຢາກ ມັນຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ວ່າຢາກຮູ້ວ່ານ້ອງຊິວ່າຈັ່ງໃດ ໝໍວ່າຊິວ່າຈັ່ງໃດ.
ຂ້ອຍມາມື້ແລກກັບບ່າວພາມີ ເຮົາພານ້ອງພິມມາຫ້ອງເອັກຊະເຣເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ່າວພາມີຢູ່ຫ້ອງອັນຄົນຊັກປະຫວັດຄົນໄຂ້.
ໂດຍ.
ຕ້ອງສົ່ງ GPS ໃຫ້ກັນ ເພາະໄປພາມີຍ່າງມາ
ຍ່າງຫາກັນ.
ຍ່າງຫາກັນ ແມ່ນ. ບັດດຽວນີ້ຮູ້ແລ້ວວ່າ ພາມີເອີຍ
ຈຸດຫັ້ນຈຸດນີ້ເດີ
ຢູ່ຫ້ອງອາຫານເດີ ຮູ້ແລ້ວຍ່າງມາໂລດ.
ໂດຍ.
ຢູ່ຊັ້ນ 5 ເດີ ແລ້ວກໍ
ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຫຼາຍບ່ອນເນາະ.
ແລກໆຢ້ານຫຼົງກັນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ຫຼາຍຢ່າໄປໂລດເລີຍ ຫຼົງກັນນີ້ນະ ແຕ່ບ້ານນອກ ບ້ານນອກເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຊື່ອຟັງ ບ້ານນອກແຮງ.
ໄປໃສກໍເກາະກຸ່ມກັນໄປບໍ່
ໄປໂລໆເລໆ ແລ້ວບ້ານນອກ ຈັບຫົວສູ່ແລ້ວກໍຫຼົງກັນ ແລ້ວກໍພັນຫົວ ແລ້ວກໍບອກວ່າ ຈັກມັນຫຍັງເອີຍ ກຶມເຈົ້າກໍໄດ້ ເອົ້າ ເບິ່ງສຸໄປໂລໆເລໆ ຈົນເຂົາຈັບເຮັດຫົວເສຍຈັ່ງໃດວ່າ ຄືແບບບ້ານນອກ ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າເລື່ອງມື້ຕະບິດນະ ພາກັນຫິ້ວເຄາະຫິ້ວຖົງ ບໍ່ຕ້ອງມາແຕ່ງນະ ຈັກເປັນຫຍັງ ກິນໄປຕາມມັນຫົນທາງເລີຍໄດ້ ຫິວແຮງ ກໍບອກວ່າມີ ອັນ ມື້ໃນ FC ມາຄອມເມັນສາວກຶມວ່າ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຄອມເມັນສາວກຶມນະ ສາວກຶມບໍ່ໄດ້ຊາດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າ ແດກເຂົ້າໄປດຽວກໍຕິດຄໍຕາຍ ເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ຈັກກິນບໍ່ກິນແລ້ວ ແບບຈັກຫ່ວງຄົນໄຂ້ນະ ຢາກກິນແດ່ບັດນີ້ສາວໄລ.
ໂດຍ.
ກິນຫຍັງນຳຍ່າງນຳນະ ຂະໜົມປັງແລ້ວອີ່ມແລ້ວ ເພິ່ນຮອດສາວພິມແລ້ວກໍອີ່ມແລ້ວຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ມັນແລກໆເຮົາປັບໂຕຍັງບໍ່ໄດ້ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງພິມນີ້ຊິຢູ່ຕໍ່ຫຼືຊິກັບ. ພໍເວົ້າກັບສາວໄລແລ້ວມື້ນະວ່າ ໂອ້ ສາວໄລເອີຍວ່າ ມື້ພາແຕ່ມາແຕ່ເຮືອນພີເອັມເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເວົ້າກັນວ່າ ປ້າ ເຮົາບໍ່ຄິດເນາະໄລເນາະ ວ່າເຮົາຊິມາຮອດຈຸດນີ້ວ່າ ຄິດມື້ຕະບິດວ່າຊິຄິດຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ ມັນຄິດໄປສາລະພັດ ຄິດກັງວົນສາລະພັດ ຢ້ານນ້ອງພິມນີ້ບໍ່ລອດ ຢ້ານຕອນເວລາເພິ່ນຜ່າຕັດ ຢ້ານເສຍເລືອດ ຢ້ານແບບ
ແມ່ນ ນ້ອງຍັງຄິດ ເຫັນບໍ່ ນ້ອງໄປນັ່ງຮ້ອງນັ່ງໄຫ້ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ແບບບໍ່ຄິດ ມັນກໍໜ້າຄິດເນາະ ແບບວ່ານ້ອງມັນທ້ອງໃຫຍ່ເດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ດອກ ກໍມີແຕ່ປອບໃຈເຈົ້າຂອງວ່າ ໝໍເກັ່ງ ໝໍ
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ
ໝໍເກັ່ງ ຜູ້ໃດກໍຍັງຜ່ານມາໄດ້. ເພິ່ນກໍບອກໄວ້ຫັ້ນນະວ່າ ອັນສ່ຽງນັ້ນສ່ຽງນີ້ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນກໍບອກທຸກຄົນເນາະວ່າສ່ຽງຫຼາຍຢ່າງນະ.
ຂະໜາດອອກມາແລ້ວ
ແມ່ນ
ຍັງຢູ່ຫ້ອງ ICU ຂ້ອຍໄປ ຂ້ອຍຍັງອັນແພນິກຂ້ອຍຂຶ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເຫັນນ້ອງໄອ້ນີ້ ໂອ້ຍ
ຢາກຄືສົບເນາະ
ນ້ຳຕາແບບ
ຫັນ ເອົາງ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄຫ້ໂລດ
ຢາກຄືສົບເນາະ ບໍ່ແມ່ນຄືຄົນ.
ບໍ່ເຫັນ ຍັງບອກວ່ານ້ອງບໍ່ເຄີຍໄຫ້ໃຫ້ຜູ້ໃດເຫັນຈັກເທື່ອ. ລອບທີ່ວ່າຜ່າລອບທີສອງນະ ທີ່ຢູ່ສະຖາບັນມະເຮັງນະ ຍັງກັ້ນນ້ຳຕາໄວ້ໄດ້ເດ້ ແບບບໍ່ຢາກໄຫ້ໃຫ້ຜູ້ໃດເຫັນຫັ້ນນະ. ລອບນີ້ແບບບໍ່ໄຫວອີ່ຫຼີ ແບບ
ມັນໜັກເດ້.
ປົກກະຕິນ້ອງນອນໂຮງພະຍາບານສອງຄືນເນາະ ໄອ້ນອນອັນຫ້ອງພັກ ໄອ້ ICU ນະ ກໍໄດ້ອອກມາຢູ່ຫ້ອງພັກຟື້ນເດ້. ແຕ່ບັດນີ້ມັນ ທີ່ວ່າຄິດໜັກຄືວ່າເຮົາຊິໄດ້ຜ່າອີກລອບໜຶ່ງ ຊິໄດ້ເອົາເຂົ້າໄປປ່ຽນອີກລອບໜຶ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ. ໂອ້ ລະຄິດວ່າ ປາດ ເຂົ້າໄປອີກລອບ ຜ່າແລ້ວລະຍັງບໍ່ແລ້ວອັນນີ້ ກໍຄິດວ່າ ຊິຍັງຊິໄດ້ຜ່າອີກ ກໍເລີຍແບບ ໂອ້ຍ ນ້ອງຂ້ອຍຊິໄຫວບໍ່ ແບບເຮັດຈັ່ງໃດນໍ ກໍຂໍພາວະນາເນາະວ່າໃຫ້ນ້ອງປອດໄພນະ ເຂົ້າໄປຜ່າຕັດອີກລອບໜຶ່ງ. ແຕ່ເຈົ້າໂຕນີ້ມີແຕ່ຖາມວ່າໄຫວບໍ່ ເຂົ້າ ເອື້ອຍກໍຖາມເນາະ ໄຫວຢູ່ບໍ່ ຊິເຂົ້າໄປຫ້ອງຜ່າຕັດອີກລອບໜຶ່ງ. ໄຫວ ບອກ ໄຫວກໍສູ້ໆເອົາເດີ ເອື້ອຍກໍວ່າ ທັງເວົ້າກໍແບບຢາກໄຫ້ນຳແດ່ນະ ເພາະວ່າ
ແມ່ນ
ມີຕົນນ້ອງເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງມັນທົນເຈັບຫັ້ນນະ ແບບ ໂອ້ ກໍເລີຍບອກສູ້ໆເອົາເດີ ເຮົາຢາກຫາຍ ເຮົາຕ້ອງສູ້ເອົາ ເອື້ອຍວ່າ.
ແມ່ນ.
ເຖິງຊິເຈັບສ່ຳໃດເຮົາກໍສູ້ ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ສູ້ຕັ້ງແຕ່ເຮົາ ເພາະວ່າທຸກຄົນເພິ່ນໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາຢູ່ ເອື້ອຍວ່າ.
ໃຫ້ຄິດວ່າ ສາວກຶມໄປສັກຢານະພີ່ນ້ອງ ເຂັມດຽວນີ້ປວດ
ຍັງເຈັບເນາະ.
ຂະນະນີ້ເຂັມແທງແລ້ວນະ ແຂນສອງແຂນນີ້ ຄໍອີກສອງຂ້າງ
ແຂນນີ້ຂຽວເບິດສອງຂ້າງ
ແລ້ວກໍໃນແອວອີກ ແລ້ວກໍໃນແຂນຂາອີກເນາະ ເກືອບ 10 ບ່ອນ.
ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ຟັງ
ເຈັບສ່ຳໃດ ຄິດເອົາ.
ອັນໝໍເພິ່ນສີດເລືອດອອກໃນແຂນນີ້ ແລ້ວກໍມາໃສ່ໃນຄໍເພິ່ນວ່າ <laughs> ສີດອອກໃນໂຕເຮົາກໍສີດເຂົ້າອີກ ແລ້ວກໍສີດເອົາໃນຖົງນັ້ນເດ້ ເພາະວ່າເລືອດມັນອອກຫຼາຍກວ່າມັນເຂົ້າເນາະ. ເພິ່ນກໍຈຳເປັນຕ້ອງເອົາໃສ່ໄອ້ເຂັມສີດຢານະ ສີດເຂົ້າໃນເນື້ອ ໃນເສັ້ນເລືອດໃຫ້ ກະຊັ້ນມັນຊິບໍ່ທັນ. ນ້ອງເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າເຮົາຮູ້ເບິດຫັ້ນແຫຼະວ່າໝໍເພິ່ນເຮັດຫຍັງໃຫ້ເຮົາແດ່ ເພິ່ນວ່າ ສີດເລືອດຢູ່ໃນຖົງນະ ມາໃສ່ອັນ ໃສ່ແຂນນີ້ ໃສ່ອັນເສັ້ນເລືອດ ເພິ່ນວ່າ ສີດໃສ່ ແລ້ວກໍສີດເຂົ້າຈົນບໍ່ເຫັນບໍ່ແຂນເຮົາຂຽວ ເພິ່ນວ່າ. ວ່າແລ້ວວ່າອັນເລືອດມັນອອກຫຼາຍ ເພິ່ນກໍຕ້ອງເຮັດແບບນີ້ແຫຼະ ເອື້ອຍ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ເພິ່ນເກັ່ງອີ່ຫຼີເດ້ ເພິ່ນວ່າ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງໝໍເພິ່ນວ່າ ແຕ່ເຮົາມືນຕາບໍ່ຂຶ້ນ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ກໍເລົ່າໃຫ້ເອື້ອຍຟັງ.
ມີອັນອ້າຍພີ່ນັກຂ່າວທີ່ມາຫາເຮົາມື້ແລກ ເພິ່ນກໍສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາໃຫ້ສາວກຶມມື້ຄືນນີ້ ສົ່ງຄລິບວ່າມີຄົນຢູທູບລາວຫັ້ນນະ ຢູ່ທາງພາກໃຕ້ພາກຫຍັງນີ້ແຫຼະ ໂດຍ ແຖວປາກເຊ ເພິ່ນນີ້ເປັນຄົນສຽງປາກເຊ ເພິ່ນເອົາຄລິບເຮົາໄປຣີແອັກຊັນ ແລ້ວກໍເວົ້າເລື່ອງນ້ອງພິມ ໂດຍ ຂອບຄຸນຄຸນໝໍຄົນໄທນັ້ນນີ້ ເພິ່ນກໍວ່າຍອມຮັບວ່າເກັ່ງ ເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າ ຈາກທີ່ຊີວິດນ້ອງນີ້ບໍ່ຄອງມື້ເນາະ ລໍແຕ່ມື້ຕາຍ ກໍແບບມັນມາເຈີແບບຊີ້ ຄືວ່າເປັນບຸນ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຂອບຄຸນຄຸນພະຍາບານ ຂອບຄຸນຄຸນໝໍ ທີ່ເປັນຜູ້ທີ່ໃຫ້ຊີວິດໃໝ່ນ້ອງພິມເນາະ ສາວໄລເນາະ.
ທີ່ດູແລນ້ອງພິມເປັນຢ່າງດີເນາະ ຄຸນພີ່ພະຍາບານກໍໄດ້ ບໍ່ວ່າໄປຢູ່ຕຶກໃດເພິ່ນກໍ
ແມ່ນໆ
ໃສ່ໃຈລາຍລະອຽດຂອງຄົນໄຂ້ທຸກຄົນເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຖືວ່າເຮົາເປັນຊາດໃດຊາດໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ສາວກຶມກໍດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດຈຸດນີ້ກໍ
ແລ້ວກໍໜ້າຮັກທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າໝໍ ບໍ່ວ່າພະຍາບານ ເພິ່ນໜ້າຮັກ ແບບໃຫ້ຄຳປຶກສາ ແລ້ວກໍເວົ້າ
ແມ່ນ.
ເວົ້າແບບວ່າໃຫ້ກຳລັງໃຈຄົນໄຂ້ ແລ້ວກໍທັງຜູ້ມາດູແລ ມາຜູ້ເຝົ້ານຳ ເພິ່ນກໍບອກ.
ແມ່ນໆ ແລ້ວກະເລື່ອງທີ່ວ່າແບບວ່າມັນກະຊິແນ່ນອນນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາຢູ່ຈຸດນີ້ມັນກະມີທັງຄອມເມັນບວກ ຄອມເມັນລົບ ແລ້ວສາວກຶມກະບໍ່ແນມຄອມເມັນລົບຢູ່ແລ້ວ ເພາະວ່າສາວກຶມກະຊິນເນາະກັບການລົບໆ ແລ້ວກະເຮົາກະຈະເອົາແຕ່ຄອມເມັນບວກມາເປັນພະລັງໃຫ້ກຳລັງໃຈຕົວເອງເນາະ. ສ່ວນວ່າຄອມເມັນລົບໆ ສາວກຶມກະບໍ່ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວໄທ ແບບອາດຈະມີບາງຊ່ອງທີ່ເຂົາເຈົ້າມັກເວົ້າໃສ່ກັນນະ ດ່າກັນນະ ສາວກຶມບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປມອງນັ້ນ ເພາະວ່າສຳລັບໂຕສາວກຶມເອງນີ້ ສາວກຶມຮັກຄົນໄທ ແລ້ວກະຍ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ້ອງເພິ່ນມີນ້ຳໃຈ ມີນ້ຳໃຈອັນປະເສີດຫຼາຍ. ແລ້ວກະຄືມື້ວານນີ້ພີ່ເພິ່ນເອົາອັນຖົງມາໃຫ້ເຮົາກັບຂອງກິນຫັ້ນນະ ສາວໄລ.
ໂດຍ.
ພີ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີງານປະຈຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກປະຈຳ ເປັນກິດຈະລັກສະນະເພິ່ນວ່າ ແຕ່ພີ່ສົງສານ ພີ່ຢາກຊ່ອຍເພິ່ນວ່າ ມານັ່ງໄດ້ບັດນີ້ ຫຼັງຈາກພີ່ເພິ່ນກັບເມືອວານນີ້ ເວົ້າກັບພີ່ຫຼໍ່ ພີ່ຫຼໍ່ວ່າ ພີ່ເພິ່ນສະມາດີແຕ່ງານກໍບໍ່ໄດ້ມີໃຫ້ ຍັງຢາກຊ່ອຍເຫຼືອນ້ອງພິມ ຊື້ກັບເຂົ້າມາໃຫ້ໜູເບິດຢູ່ດອກ 400-500 ບາດ. ໂອ້ຍ ອີ່ຕົນເພິ່ນເດ້ພີ່ຫຼໍ່ວ່າ
ແຖມກະເປົາ ກະເປົາເອົາມາໃຫ້ເນາະ.
ຈັກຊິບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຊື້ໄດ້ ອີ່ຕົນເດ້
ເນາະ.
ຂ້ອຍນະອີ່ຕົນແບບ ຂ້ອຍຄິດວ່າລາວລ້ຽງແມ່ຢູ່ເຮືອນ.
ແມ່ນ.
ລ້ຽງແມ່ຄົນເປັນຄົນອັນຜູ້ປ່ວຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ປ່ວຍອັນເຖົ້າຊະລາຫັ້ນນະ ລາວຊິເຮັດວຽກຫຍັງ ປານຈະມາໃຫ້ເຮົາຢູ່ ອີ່ຕົນລາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວກຶມເປັນຄົນຂີ້ອີ່ຕົນ ຂ້ອຍກໍເລີຍບອກ ໂອ້ ຈັກຊິບໍ່ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນຊື້ມາກໍດີວ່າ ຄິດແລ້ວໄປກັບສາວຫຼາຍເນາະ ສາວຫຼາຍ ແມ່ນແລ້ວ ແຕ່ອີ່ຕົນເພິ່ນເດ້ເນາະວ່າ ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເພິ່ນກໍນ້ຳໃຈເພິ່ນກໍງົດງາມເນາະ ສາວໄລເນາະ.
ໂດຍ.
ລົ້ນເຫຼືອອີ່ຫຼີເນາະ. ສ່ວນຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເຂົ້າໃຈວ່າ ຜູ້ໃດທີ່ເວົ້າ ມັນເວົ້າບໍ່ດີໃສ່ ມັນດ່າເນາະ ກໍຄືພວກນັ້ນນະ ຢ່າໄປຖືສາເຂົາ ເຂົາອາດຊິບໍ່ມີລະດັບການສຶກສາພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ທີ່ມາດ່າມາເມັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າສຳລັບສາວກຶມແລ້ວ ຄົນໄທບໍ່ລ້ຽງກໍຕາຍກ້ຽງແຕ່ເຫິງ ສຳລັບຄົນລາວນະ ບໍ່ຈັກມາຂາຍແຮງງານ ບໍ່ຈັກມາເພິ່ງພາອາໄສເພິ່ນທຸກຢ່າງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າ ໃນຄລິບນີ້ສາວກຶມກໍຢາກເປັນກະບອກສຽງຊ່ອງນ້ອຍໆ ວ່າຂໍໂທດ ຄົນອື່ນທີ່ຈະວ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງຈັ່ງໃດກໍສາວກຶມຂໍໂທດແທນ ແຕ່ສຳລັບສາວກຶມນະ ຮັກຄົນໄທຫຼາຍເນາະ ຮັກຄົນໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຊິບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍ ຈົນເຂົາຊິໄລ່ມາຢູ່ນີ້. <laughs> ອັນນີ້ຈະບອກແຕ່ວ່າຮັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ ກັບສາວກຶມກັບສາວໄລ ກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວພັກຜ່ອນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາໃຫ້ແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ. ຄລິບນີ້ສາວກຶມສາວໄລຊິໄດ້ຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.